สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินในช่วงเช้าเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Street Glide Special รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะสำหรับ Street Glide Special ปี ยี่สิบ คันนี้นะคะ ลูกค้าสเปคของเขาก็เป็นตัว เอ็ม แอล วาย นะคะ เป็นตัวประกอบไทยค่ะ เครื่อง เอ็ม แปด นะคะ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ค่ะ ชุดสีคันนี้สวยมากค่ะลูกค้า สีพิเศษนะคะ เป็นสีที่หายากมากๆเลยค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะ คันนี้เป็นแบบจอแบบ Full Touch Screen นะคะ ลูกค้าหน้าจอตัวใหม่เลยค่ะ เลขไมล์นะคะ เลขไมล์ของน้องค่ะ เก้าพันสองร้อย ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Glide Special รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ลูกค้า สีของเขาค่ะ เป็นสี Special นะคะ มีชื่อสีว่า Scorched Orange นะคะ แล้วก็ Silver Flux นะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ก็คือ Scorched Orange ก็คือเป็นสีส้มนะคะ มีประกาย glitter ค่ะ ลูกค้า ยิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะ ตอนที่แอดมินถ่ายเป็นช่วงเช้าค่ะ แดดยังไม่ออกนะคะ ก็เลยยังเห็นไม่ชัดค่ะแต่ให้ดูเม็ดสีใกล้ๆค่ะ คืองานสีสวยมากนะคะ ตัดกับ silver ค่ะ ก็คือเป็นสีเทานะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีขอบที่เป็นเส้นดำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเพจ Harley Davidson ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ ตัว เอ็ม แอล วาย นะคะ เป็นตัวประกอบไทยค่ะ เครื่อง เอ็ม แปด นะคะ เป็นเครื่องฝาดำจากโรงงานนะคะ ดำจากโรงงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโช้ค แคชบาร์ ครอบกลางถังน้ำมันทุกอย่างเป็นดำจากโรงงานนะคะ แล้วก็ล้อนะคะ เป็นล้อแม็กตัวใหม่แล้ว ไฟหน้าเป็นไฟหน้าตัวใหม่แล้วนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยงามมาก สีสวยนะคะ แอดมินเจอสีปุ๊บ แอดมินตกหลุมรักเลยนะคะ สำหรับสีนี้นะคะ สำหรับของแต่งค่ะ ก็จะมาพร้อมกับท่อ CFR นะคะ ลูกค้า กรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Vance and Hines Fuelpak แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD แฮนด์นะคะ เป็นแฮนด์สูง สิบสอง นิ้วนะคะ กำลังสบายๆเลยนะคะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอตัวใหม่แล้วนะคะ อย่างที่แอดมินแจ้งไปก็คือเป็นหน้าจอแบบ Full Touch Screen นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
คนไม่รักเขา
นี่ค่ะ สามารถกด trust ได้หมดเลยในด้านข้างนะคะ คันนี้รถใหม่มากค่ะ ให้ดูนะคะ ประกับใกล้ๆ ดูนี่ค่ะ สวยงามนะคะ คาดกลางถังน้ำมันก็จะเป็นคำว่า Street Glide ค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะ สีนี้ แอดมินชอบมากๆเลย ปกติเราจะเห็นกันแต่รถสีดำเบื่อแล้วใช่ไหมคะ ใครที่เวลาขี่ไปกับเพื่อนนะคะ ไม่อยากเหมือนเพื่อนนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ สีพิเศษจากโรงงานนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic นะคะ เป็นสีดำค่ะ คันนี้รถปี ยี่สิบ นะคะ เลขเกียร์ สองศูนย์ ค่ะลูกค้ากริปเลย สภาพคันนี้คือกริปเลยนะคะ ปั๊ม ปั๊มน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์คือไม่มีกระชอกเลยนะคะ ลูกค้าคือไม่มีแบบร่องรอยกัดเลยนะคะ ใหม่มากค่ะ แล้วก็มีช่องลมตรงนี้นะคะสำหรับตัว Special ค่ะ สำหรับราคาค่ะ ตารางการดาวการผ่อน เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Street Glide Special รถปี สองพันยี่สิบ สีพิเศษคันนี้นะคะ สามารถทัก inbox หรือโทรหาแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ